ธอสยกทัพบ้านเด่นทำเลดี ลดราคาสูงสุดถึงร้อยละห้าสิบ มาจำหน่ายกว่า เจ็ดพัน รายการ ในงานประมูลขายบ้านมือสอง ธอสครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ นายกฤษเสสเวชกรรมการธนาคารและรักษาการกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์กล่าวว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์เอาใจคนอยากมีบ้าน จัดงานประมูลขายบ้านมือสอง ธอสประจำปี ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา คัดบ้านมือสอง ธอสบ้านเด่นทำเลดีมากกว่า เจ็ดพัน รายการ ทั้งประเภทบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ห้องชุด อาคารพาณิชย์ และที่ดินเปล่าทั่วประเทศ ในราคาลดพิเศษสูงสุดร้อยละห้าสิบ จากราคาประเมินในปัจจุบันแบ่งเป็นทรัพย์ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน หนึ่งพันแปดสิบแปด รายการ เปิดประมูลในราคาต่ำสุดเพียง สี่หมื่น บาท ส่วนทรัพย์ในภูมิภาคนำออกประมูลมากกว่า หกพันห้าร้อย รายการ โดยมีราคาเริ่มต้นประมูลต่ำสุดเพียง ห้าหมื่นห้าพัน บาท พิเศษผู้ชนะการประมูล รับสิทธิ์สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำสุด นานสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน ลงทะเบียนเข้าร่วมการประมูลล่วงหน้าผ่านช่องทางออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมรับของที่ระลึกได้ในวันประมูล สนใจสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน กด ห้า หรือที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือดูข้อมูลบ้านมือสอง ธอสได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช บี โฮมเซ็นเตอร์ ดอท คอม Mobile Application จี เอช บี All Home และที่ ไลน์ Official Account at จี เอช บี All Home หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Application TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ